แวบเลยอ่ะ
นับเลย
แวบเลยใครกัด ใครกัด บอกก่อนใคร
ไปเนาะ
ใครกัด
เนาะ
ไม่ใช่ข้างนอกไปทำไมยักษ์เยอะแยะเลย ยักษ์ตาน้อยก็อยู่ข้างนอก ไม่ต้องไป แน่ ไม่ต้องโยน โยนทำไม
บี
บีไปทำไม บีไปอะไรอ่ะ
ไปล้างห้องน้ำ
ไปล้างห้องน้ำ
แล้ว นั่งนั่ง
บีไปล้างห้องน้ำแล้ว
นั่งนั่ง
ล้างห้องน้ำ
จะดูจะไป
เห็นไหมไร้เดียงสาไหมมูเจ้าว่าไร้เดียงสาไหม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจบจุ๊บจุ๊บจุ๊บจบ
เฮ้ย
กระดาษคน กระดาษคนกัน กระดาษคนกัน กระดาษคนแล้วกระดาษคนละเด้อ
ไก่ไก่
โอ้ยไก่มาแล้วอันนี้นะลูกกระต่ายอันนั้นกระต่าย กระต่าย กระต่ายกับเต่า กระต่ายกับเต่าเต่าเต่า ต่อเอ้ยต่อเต่าหลัง
จุง
ทอถุงแบก
คน
ทอทหารอด
คน
ทอทงคนนี้
หนึ่ง
นอหนูขวัก
ไป
บอใบไม้ทับ
จุม
ปอปาตา
กุม
พอพึ่งทำ
ลำ
ฝอฝาทน
ดำ
พอพานวัง
จัง
ฟอฟันสะอาด พอสำเภากลาง
ไป
มอม้าคึก ยอยักษ์คิ้ว
ย
รอเรือพาย
ไป
ลอลิงไต ละ
เนไก่ไก่
วอแหวนวง
เรา
สอสลาเงียบ
เหงา
สอฤาษีหนวด
เหงา
สอเสือดาวคะ อู้ระวังหล่นนะลูกสอเสือดาวคะ
ไก่ไก่
ไก่ไก่มาแล้ว สอเสือดาวคะ
โน
หอหีบใส่
ป้า
หอจุฬาท่า
ยอ
ออ่างเนือง
อา
หอนกฮูกตา
โจ
โอ้โห กินปลาทั้งตัวเลยหอนกฮูกตาโตหนูเก่งไหม หนูเก่งไหมคะโอ้กินเอากัดเลยเอากัดหางมันเอาแล้ว
ดู
ตาโต สระอะก่อน
อี
<laughs> สระอีแล้วสระอะ สระอาสระอิสระอี
อี
สระอึ
อื
สระอือ เอา
ดูดีแล้ว
สระอ สระอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระเอีย สระเอีย
เอีย
เฮ้ยเอียพ่อบอยสิริ แม่แอนอระ แม่แอนอระ ไปไหน ไม่ไปหรอกพี่นอนแล้ว พี่พลอยนอนแล้ว พี่พลอยนอนแล้วหนูต้องนอนเข้าใจไหม หนูต้องนอนเข้าใจ หนูอย่าพูดยากนะ หนูต้องเป็นเด็กดีเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ ตอบให้ชื่นใจหน่อย เข้าใจไหม เข้าใจไหม อ้าวหนูเข้าใจไหมคะหนูต้องเป็นเด็กดี
ใจ
เข้าใจ
ใจเบา
เข้าใจ หนูต้องเป็นเด็กดีนะ หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะ ไหนไหน อะไรนะ เอาออกมาทำไมอ๋อลูกโป่งนี่ไงเหลืออีกลูกนึงยังไม่แตก หนูจะเอาออกให้มันแตกหมดเลยบอก พุ่น พุ่นก็มี ยามมือเศร้ายายสิพาลูกตะเศร้าอ้าวนี่ไงหนูเบ้มาแล้วลูกมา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 เอากระต่ายเร็ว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 เอากระต่ายกระต่ายก่อน กระต่ายก่อน เห็นหรือยัง
เห็น
เห็น <laughs> อุ้ย